ย ชาละวันภาวนาพากำหนด มีกำสด อดสู้ ตามปู่ สั่ง จิตเพ่งเล็งเล่งเฉลิมเพิ่มพลัง ดวงจิตตั้งขันติจะมี คลาย
ไม่เห็นกันไม่เห็นกันเดี๋ยวคนดู
ไอ้ เจ้าไกรทองของอำไพ หัวใจเพชร แต่งตัวเสร็จพรรษา ดูรา ศี สำรวมจิตมิเสื่อมคลาย ไรราคี มายังที่ฟังคงคา มีคาย คลอน แล้วผูกแพ ไม่ไผ่ ให้บัตรพี เตรียมพิธีการต่อสู้ ตามครู สอน ตั้งบายสี ปากชามตามขั้นตอน แล้วยอกรทิพมน ตนเรียน มา โอมอักอึกอึกอือ เฮราหลบ ต่างสยบ คืนพยองต้องมน ใหญ่ จะพลานเผาเรากุมพี ให้มีภัย แน่แค่ไหนเจอกับกูเดี๋ยวรู้ กัน
ท่องพุทโธพุทธังอย่างที่ควร ให้กำส่วนอำมหิต ติดในหัว สติตั้ง แทบแตกแยกจากตัว จิตพันพัวเพ้อไพรไปทาง พาน
เฮ้ย ไอ้หนู อยู่ที่ไหน ที่ใดหนอ กูมารอ แต่มึงหลบ หรือกลัว ลาย กูร้องเรียกเสียงระรัว ไอ้ตัวลาย
หรือกลัวตาย จึงไม่ตอบทำหมอบ ตัว สดับเสียงกล้องในโสด ให้หมดสุข
มาสิว่า
มึงมาบุกชวนบูกลัว แทบมา มันไฟลุกร้อนเรา เผารา มันร้องทายสะท้อน อ่อน หรือไทย
ไอ้เดรัจฉานออกมาสิ
โทสะหยาบชำนำลืมกำหนดท่าลืมบทท่องบนเหมือนคน ใบ โมหะหยาบดับปัญญาชาอยู่ใหญ่ พญาใหญ่ถูกย่ามอยู่กูไม่ยอมมึงจะแน่แค่ไหนเฮ้ยไอ้มนุษย์
คุยนั่นแหละออกมา
มึงเก่งยุดกูก็ใจไม่ใช่ยอม ใครจะอยู่ใครจะใหญ่ใครจะยอม ไม่เกลี้ยกล่อมมึงกับกูเดี๋ยวรู้ กันลองบวชเว้ย
เจ้าชาละวันสติแตกเสียแล้วครับท่านผู้ชม บัดนี้เจ้ามนุษย์มาท้าทาย เจ้าชาละวัน